สวัสดีค่ะวันนี้ MPV มาแนะนำรถบดล้อยางนะคะคันนี้จะเป็น7ล้อยางของ DYNAPAC นะคะรุ่น CP201W นะคะเดี๋ยวเรามาชมสาธิตกันเลยค่ะ คันนี้จะเป็น7ล้อยางนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเทสสินค้านะคะได้ที่ร้าน MPV จักรกลของเรานะคะ ร้านนะคะจะอยู่แถวเคหะบางพลีสมุทรปราการนะคะสามารถขอ location เพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่าโทรสอบถามที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยค่ะ นี่เป็นเครื่องฮีโน่ 6 สูบนะคะ จะเป็นสภาพ ยางนะคะ เดี๋ยววนรอบรถ สนใจก็โทรสอบถามนะคะที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะขอ location ร้านเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ